ลูกๆฟังไว้นะ เงินทุกบาทที่เราให้พ่อแม่ไป ไม่ใช่แค่เงินที่ออกจากกระเป๋า แต่มันคือบุญที่ค่อยๆไหลกลับเข้าหาเราอย่างเงียบๆ หลายคนสงสัยว่าทำไมบางคนไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ชีวิตกลับราบรื่นมีทางไปต่อเสมอ คำตอบมันเรียบง่ายกว่าที่คิด เพราะเขาไม่เคยลืมบุญคุณของพ่อแม่ เงินถึงมือพ่อแม่ มันไม่ได้ทำให้ลูกจนลง แต่กลับหนุนนำให้ชีวิตลูกไปได้ไกลขึ้น และนี่คือสี่ความจริงนี้ที่ไม่มีใครบอก แต่ชีวิตพิสูจน์ให้แล้ว หนึ่ง ให้พ่อแม่ด้วยใจ ไม่ใช่ให้เพราะหน้าที่ เงินน้อยไม่สำคัญเท่าใจที่นอบน้อม พ่อแม่รับรู้ได้เสมอว่า เงินนั้นมาจากความรักหรือความฝืนใจ สอง เงินที่ให้พ่อแม่คือเงินที่สะอาดที่สุดในชีวิต ไม่ต้องอธิษฐาน ไม่ต้องบนบาน แค่ยื่นให้ด้วยความกตัญญู บุญนั้นก็ทำงานเอง สาม อย่ากลัวว่าให้แล้วจะไม่เหลือใช้ คนที่ให้เงินพ่อแม่ ชีวิตไม่เคยลำบากนาน เพราะบุญมักเปิดทางให้คนที่รู้คุณคนเสมอ และ สี่ วันที่พ่อแม่ไม่มีน้ำตาแล้ว วันนั้นแหละ คือวันที่ชีวิตลูกจะเจริญที่สุด
ในวันนี้ฉันถึงรู้ดี ย้อนเวลากลับมาไม่ได้
โทษโชคชะตา